สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับทีเด็ดข้างสนาม วันนี้เรามีบทวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 25 กันยายน ปี 2564 เป็นศึกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะแอสตันวิลล่าเริ่มเตะเวลา 18:30 น.มาที่เจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดอันดับที่ 3 เก็บได้ 13 แต้มลงเล่น 5 เกม ชนะ 4 เสมอ 1 เกมล่าสุดแมนยูไนเต็ด rotation นักเตะเยอะเกิน จนตกรอบ 3 คาราบาวครับ แต่หากย้อนกลับมาอยู่ในที่ 4 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกแล้ว ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเลย เป็นรองจ่าฝูงร่วมเพียงลูกได้เสีย มาที่คู่แข่งกันนะครับแอสตันวิลล่าอันดับที่ 10 เก็บได้ 7 แต้มลงเล่น 5 เกม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 แอสตันวิลล่ากลับมาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา ที่ถล่มเอเวอร์ตันไป 3-0 และก็ต่อเนื่องถึงเกมคาราบาวครับที่ยื้อเสมอเชลซีจนโดนจุดโทษ แต่สุดท้ายแล้วก็ตกรอบจากการจบสกอร์ไม่คม ส่งผลให้ราคาบอลวันนี้ออกมาที่แมนยูไนเต็ดต่อ 1/1.5 แมนยูไนเต็ดต้องการทั้งชัยชนะและผลต่างประตูในเกมสุดสัปดาห์นี้เพื่อพลิกแซง2ทีมที่มีแต้มเท่ากันอย่างเชลซีและลิเวอร์พูลแต่หากเทียบกับสถิติ 2 เกมหลังในพรีเมียร์ลีกที่แล้ว บอกได้คำเดียวว่ามีลุ้นกินเต็มคำ แนะนำให้ต่อแมนยูไนเต็ดสกอร์คู่นี้ที่คาดไว้แมนยูไนเต็ดชนะไป 2-0